อันนี้เรา เรียกว่าตอนนี้นะ แล้วก็ใช้กำลังของเจโตวิทยญาณ ว่าเจโตวิทยญาณเนี่ยเราใช้ได้สองแบบ ดูดวงจิตโดยเฉพาะ แต่ความจริงดูดวงจิตโดยเฉพาะเนี่ยมันไม่ค่อยดึงใจนะไม่อยากดู มันไม่คุ้มใช่ไหม
ครับ
มันสู้ดูที่สมาในกายไม่ได้ใช่ไหมสนี
ใช่เจ้าค่ะ
มันดีกว่ามันมั่นคงกว่านะ เราเห็นสะดวกด้วย แต่ดูดวงจิตเฉยๆว่าจิตเขาหนาจิตเขาดำไอ้มันก็ไม่รู้จะไปไหนก็เดาๆตอนนี้เราจะดูได้เลยว่าไอ้หมอนี่จะลงนรกขุมไหน นะ เห็นปั๊บจะลงนรกขุมไหนแน่อันดับแรก ไอ้นี่ต้องท่องนรกให้มันชินถ้าเราไม่ชินทำไงถามพระพุทธเจ้าตรง ว่าคนนี้นะจิตดำปื้อมัวหมองหรือว่าแดงแดงไปสีเลือดอันใช้ไม่ได้นะ แต่ไม่สีเลือดมันสกปรกเขาดีใจก็จริงแต่ว่าไม่เคยมีความดี เขาอาจจะดีใจเพราะลักเขาขโมยเพราะเขาโกงชาวบ้านเข้ามาก็ได้ เขาได้มาแต่เขาก็ดีใจไอ้คำว่าดีใจสีแดงจะนึกจะไปชมมันดีเขาเนี่ย มันเลวได้ ไอ้ที่ดีใจด้านเลวก็ได้แล้วก็ต้องดูเลยว่าไอ้ดำเปื้อๆไอ้หนาๆทึบๆไม่มีมันแบบนี้มันต้องลงอบายภูมิ อบายภูมิไหนหนอ ต้องถามพระพุทธเจ้า เราจะรู้เองท่านจะบอกชัด ถ้าว่าท่านบอกลงขุมนี้แล้วก็ถามต่อไปเลยจากขุมนั้นพ้นมาเป็นมนุษย์เลยจะไปต่อไปไหนบ้าง เราก็ได้ไล่ได้เกียรติแต่ในไอ้จิตสีจิตแบบนั้นเราก็ไม่ต้องการมัน ในประการหนึ่งถ้าเราดูกายในเนี่ยมหาสติปัฏฐานสูตรท่านสอน เพราะนั้นอาจารย์ที่ไม่ได้อะไร ตามวิสุทธิมรรคท่านบอกไว้เลยนะ ว่าคนที่ไม่ได้เจโตวิทยาเนี่ยท่านไม่สอนกรรมฐานกับคนอื่น นี่ลง คนที่ไม่ได้เจโตวิทยาเนี่ยห้ามเป็นครูสอนคนอื่น เพราะอะไร ก็ตัวมันยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเลย แล้วจะรู้ลูกศิษย์อะไรได้ยังไงมาลูกศิษย์โกหกก็ยักหน้าเลยถูกไปเลย ไปสอบก็แหมสอบกันเช้าสอบเย็นเนี่ยไม่สอบอารมณ์ ดีไม่ดีลูกศิษย์ก็นั่งโกหกอาจารย์ก็ยักหน้าเลยเคย แล้วนี่ไอ้ลูกศิษย์คนไหนที่อาจารย์ชมมาดี ทำอะไรถูกต้องลูกศิษย์อีกคนมันรู้ไต มันก็ไปซักไปซ้อมกัน ในที่สุดอาจารย์ก็เลยไม่โกหกอาจารย์ก็นั่งชมมาดีอันนี้ใช้ไม่ได้ แต่อาจารย์ที่ดีเนี่ยเขาก็ไม่ค้านลูกศิษย์ตรงๆ เมื่อลูกศิษย์ตอบผิดบอกผิดจากความเป็นจริงแทนที่เขาจะค้านเขาก็ไม่ค้าน เขาก็ยกธรรมะขึ้นมาอธิบายเป็นกลางๆไปเลย ถ้าอธิบายเป็นกลางๆรู้นะเขาด่าแล้ว นะ อธิบายไว้อารมณ์จิตที่ดีควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นควรจะมีอารมณ์ใจเป็นแบบนี้ถ้าอธิบายแล้วเขาด่าโดยวิธีธรรมะ แล้วไม่ใช่ด่าด้วยความโกรธเพราะเขารู้ว่าโกหก แต่เขาบอกให้รู้ตัวว่าที่ตอบมันมันผิด ไอ้ที่บอกมาไม่ตรงกับความเป็นจริงความเป็นจริงต้องเป็นไปตามนี้ ถ้าลูกศิษย์ที่ดีก็กลับตัว ถ้าลูกศิษย์ไม่ดีก็รอเวจีไปเลยก็เป็นเรื่องของลูกศิษย์ไม่ใช่เรื่องของอาจารย์ นี่เป็นว่าเราใช้เจโตวิริยานแบบนี้ให้ปราณีสนุกดีไหม สนุกดีไหม
สนุกเจ้าค่ะ
กลับไปอเมริกาไปคุยเขาได้แหละ เสียดายแค่กงสุลไม่กลับไปฮ่องกงนี้เนี่ย เชิญ ดีไหม
ดีเจ้าค่ะ
อันนี้ความจริงความรู้อันนี้พวกเรามีความสามารถอยู่นานแล้วนะ นักก็จะเริ่มได้มโนยิทธิในความสามารถใช้อันนี้ได้เลยแต่ว่าที่พูดกับพระวันนี้ก็เป็นที่น่าชื่นใจพูดมา3 ปี แต่คนที่ได้อย่างนี้คนนั้นได้มโนยิทธิคนจะนำวิชานี้มาใช้แต่ก็ไม่มีใครสามารถเอานำค้นคว้ามาใช้ วันนี้ก็นั่งนึกว่าทำไมเขาจึงใช้ไม่ได้ก็พอดีมีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าท่านเตือน ว่าคำว่าสาวกเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้รับคำแนะนำไม่มีทางทำอะไรได้เลย เลยถามให้เข้าว่าพระพุทธเจ้าก็ทำไมถึงปล้ำมาได้ท่านบอกแกมาจากพุทธภูมิ แล้วก็จะเต็มถ้าปล่อยจริงๆก็เต็มชาตินี้ก็ก็จริงของท่าน แต่นั้นเราต้องมีกำลังปล้ำ ตอนนี้ไปที่เจโตริยญาณอันนี้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ใช่ไหม เป็นการระลึกชาติได้เมื่อคืนนี้ว่าจะเต็มตับ ตอนนี้เราก็โฉบ ถอยหลังทีละชาติใดชาติเอาหันถอยหลังสักชาติหนึ่งดีอันเชิญ ขอกราบทูลองค์สมเด็จอย่ารู้เองนะถ้ารู้เองใช้ไม่ได้ ความจริงเขาใช้การรู้เองแต่อย่าไปทำตามเขา อย่าอวดเลวจึงอวดดี อวดเลวหมายว่าฉันรู้เองก็ได้ไม่ต้องถามพระพุทธเจ้า เราถามพระพุทธเจ้าแล้วได้กำไรสองอย่างหนึ่งเรารู้ไม่ผิด แต่การที่สองจิตจับพระพุทธเจ้าเป็นปกติเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ในกรรมฐานทุกกองใน40กอง กรรมฐานนี้ไปนิพพานง่ายที่สุดและก็เร็วที่สุดคือพุทธานุสติกรรมฐานใช่ไหม เพียงแค่เขานึกถึงพระพุทธเจ้าเขาปฏิพานแบบนี้เราเห็นอยู่พระพุทธเจ้าเลยทุกวันเนี่ยทำไมเล่นมาทุกวันนะญาณ 8เล่นมันคึมๆว่างก็เล่นเล่นตอนไหนเล่นตอนเล่นเราต้องการอย่างนี้ก็นั่งหน้าพระพุทธเจ้า แล้วเราก็รู้หล่นรู้นี่รู้นั่นไปตามเรื่องตำราของเรา รู้แล้วแล้วก็ปล่อยถ้ารู้เรื่องของโลกแล้วก็เหยียดหยามไปไอ้โลกระยำระยำแบบนี้ไม่มีสำหรับเราอีก มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสมมเราดึงอธิสมานกายเราออกมาสิ หันมามองดูตัวมันก็เหมือนส้วมแล้วก็ซากศพ ตอนนี้ไปเป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณ เอาสักนิดไหมอัญเชิญ
เจ้าค่ะ
ก่อนที่จะมาจากเนี่ยมาจากไหนนะ เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา
มาจาก อยู่กับท่านปู่พระอินทร์เจ้าค่ะ
เดี๋ยวบอกอินจะเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังตั้งเฉยๆนั่งหน้าพระพุทธเจ้า ถามก็ถามปั๊บกราบทูลถามท่านเลย ขอดูภาพเดิมทันทีเขาก็ถามแล้วขอดูภาพเดิมทันทีอยู่ท่านปู่พระอินทร์ตามปกติทรงเครื่องเสียอะไรนะยามปกติ
หมายถึงลูกเองเจ้าค่ะ
แต่แกนี่บุพเพ
สี
ระลึกชาตินี่
มี สีแดง
ยามปกตินะไม่ยามไม่ใช่แต่งพิเศษนะ เวลาเทกระโถนนะ ทำไม
เป็นหลายสีแต่ว่าออกสีแดงเหลือบออก
น่าที่แต่ ที่ดังเลย
มี 7สีแต่ว่าสีแดงเหลือบมาก
ไอ้นั่นมันไม่ใช่แต่เว้ย ไอ้ที่แกตอบเป็นเครื่องเต็มอัตรา ถ้าหากว่าท่านดาวดึงส์ เครื่องแบบเทกระโถนก็สีเขียวอ่อนสินะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นเครื่องเนี่ยเครื่องชุดเทกระโถน เสื้ออย่างที่พระราชินีท่านแต่งเขาแต่งคล้ายใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นั่นแหละชุดเทกระโถนพยายามปกติมันก็ไม่ได้แต่งอะไรเลยเขาก็มีเพชรแพรวๆไอ้พวกเรามันรวยจะตายนิดเดียวของเขา เนี่ยเป็นเทวดาก็แต่งอย่างจนมีแล้วไม่ประดับใช่ไหม ทีนี้ถอยหลังไปชาติก่อนที่จะมาจากดาวดึงส์ ก่อนที่ขึ้นดาวดึงส์แล้วมาจากคนหรือมาจากพรหมหรือมาจากเทวดาเหมือนกัน ถอยหลังไป จะขอพระพุทธเจ้าอย่างหน้าอย่างหลัง อยู่หน้าท่านขอภาพเลยขอภาพท่านเลย
เจ็บพรหมเจ้าค่ะ
จากพรหม และจากก่อนนี้ไปถึงพรหม
ชาติที่เป็นคนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ก็ถอยไปนะจากพรหมก่อนนี้เป็นพรหมอะไร
ก่อนจะเป็นพรหมนั่น เกิด พระเจ้าตากสินนะเจ้าค่ะ
และแกก็ตายไปไม่กี่วันกว่า นี่แกเห็นนั่นเนี่ยเห็นพระมหาชมพูไหม
เกิด
ไม่ใช่เวลานี้แกเห็นพระมหาชมพูไหม
เห็นเจ้าค่ะ
ถามท่านว่าเวลาเราเป็นพรหมเราเป็นพรหมชั้นไหน อย่างนั้นหน้าดิ ให้ไปยกนิ้วมือ
ชั้นที่สี่
ชั้นที่สี่ แกไม่ดูมือซ้าย มือขวาก็ยก4 นิ้วมือซ้ายยก3 นิ้วบวกแล้วเป็น7นะมือซ้ายก็อยากขยับนิดเดียว ไม่ต้องหรอกขอบนะ เรียกว่ามาจากพรหมชั้นที่7แล้วก็จากพรหมทั้ง7ลงมาเปิดเป็นคนสมัยพระเจ้าตากสิน สมัยพระเจ้าตากสินเราเป็นคนเป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายเจ้าค่ะ
เป็นผู้ชาย รูปร่างหน้าตาเป็นไง ขาวหรือดำ
ค่อนข้างขาวเจ้าค่ะแล้วก็สันทัดเจ้าค่ะ
ค่อนข้างขาว สันทัดผอมหรืออ้วน
ไม่อ้วนไม่ผอมเจ้า
ถูกต้อง ค่อนข้างขาวไม่อ้วนไม่ผอม เกิดชาติเดียวยังตรงอยู่ด้วยกันยังไง ไม่ใช่เกิดสมัยเดียวยังตรงเลยนะ คุณลุง อันนี้เขาเป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณ โยมก็ใช้จุตูปปาตญาณ ดูได้ไอ้เชิญเวลานั้นมันมีอาชีพอะไร ถามพระพุทธเจ้าอย่าดูเองดูเองพัง ขอดูภาพ
อยู่แพริมน้ำครับ
ผู้แพริมน้ำ
ครับ
เชิญ แกฟันหัวปลาเปล่าวะ เอาเปล่าไม่ใช่
ฟันเจ้าค่ะ
ฟันแกก็จะบอก
ครับ
เวลาน้ำมามากๆนะ เห็นไหมสนี เชิญใช่ไหม แล้วแกเป็นผมได้ยังไง
ชาติที่รีบออกขึ้นไปเป็นอยู่แล้วท่านปู่พระอินทร์ค่ะ
เดี๋ยวก่อน มีชาติที่ฟันหัวปลาเนี่ยจากนั้นเขาก็ต้องขึ้นไปเป็นพรหมนี่ ไปได้ไง
เวลา
อย่าใช้อารมณ์ตัวเองสิ
เจ้าค่ะ
ถ้าเราถามพระพุทธเจ้าหรือถามแม่ชีต้องขอดูภาพภาพเขาปรากฏทันที ใช้อารมณ์นี้ไม่ถูก อันนี้มีที่พึ่งต้องขอกอดที่พึ่งทันทีเขาถามปั๊บขอดูภาพนั้นเลย
ชาติ จะ
เราทำอะไรจึงไปเป็นพรหมจุดนั้น
ภาวนา ทำสมาธิเจ้าค่ะแล้วก็หลับตาย
เนี่ย หลับตายเป็นตายช่างอะไรไม่สำคัญ สำคัญว่าทำสมาธิเอาดูภาพนั้นต่อไปขอดูภาพต่อขณะที่เร่งรัดสมาธิเพื่อความเป็นพรหมจริงๆเร่งรัดตั้งแต่วัยไหน วัยปฐมวัยเรียกว่ามัชฌิมวัยคือวัยกลางคนและวัยแก่
วัยกลางคนเจ้าค่ะ
วัยกลางคนเวลานั้นเราเป็นพระเป็นเณรและเป็นเจ้าวาด
ฆราวาส
นี่ว่าถูกต้อง อย่า มัวใช้กำลังใจตัวเองอย่าใช้กำลังใจตัวเองแล้วพังผิดหมด อันนี้เขานำอยู่เวลานี้ ต้องพอถามครับก็ถามทันทีนะขอดูภาพเลยพอถามปั๊บก็ขอดูภาพเลยขอดูภาพทันทีบอกไอ้คำถามที่เขาถามเนี่ยขอดูภาพนั้นทันที อันนี้จะถูกต้องมันก็ไวไม่ต้องใช้เวลามาก ตอนนี้ยังใช้กำลังใจตัวเองผสมอยู่ ถ้าใช้กำลังใจตัวเองผสมเนี่ยมันช้ากว่าทานมากิน ถ้ากินมันก็ตีผิดนะ อันนี้เป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณ ปราณี สมัยเมื่อขุนศรีอินทราทิตย์ ให้กู้เอกราชสมัยนั้นเราเคยเกิดที่นั่นหรือเปล่า ถาม
เคยเกิดเจ้าค่ะ
เคยเกิด เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ชายเจ้าค่ะ
ผู้ชายเลย เวลานั้นเอารบเขาไป
ออกรบเจ้าค่ะ
เอารบกันถูกต้องผิวดำและผิวขาว
ดำแดงเจ้าค่ะ
ดำแดงนะ ดำแดง อาวุธที่ถนัดจริงๆเป็นอันดับหนึ่งในเวลานั้นเป็นดาบหรือเป็นหอกหรือเงาอะไรเนี่ย
ทั้งดาบและหอกเจ้าค่ะ
ครับ ทั้งดาบและหอกยาวไปหอกสั้นนะ
หอกยาวเจ้าค่ะ
นี่เรียกว่าถนัดจริงๆแต่ความจริงมันเป็นทุกอย่างนะ อาวุธนี่ฝึกทุกอย่างที่คล่องตัวจริงๆการประจันบานก็หอกยาวก็หอกเสีธรรมดาแล้วก็กับดาบ เอ๊ะไอ้ดาบนี่มันถนัดจริงๆดาบสองมือและดาบมือเดียว ถามกันต่อเลย
ทั้งสองมือและมือเดียวเจ้าค่ะ
แต่เรียกว่าเอาละแท่นได้เพราะหรือว่าความจริงถ้าบอกว่าไอ้มือเดียวนั้นมันคล่องแน่ถ้าสองมือคล่องก็ถืออันดับหนึ่งก็ต้องถือสองมือนะ ถือว่าที่มีความสำคัญก็ดาบสองมือ และดาบไอ้มือที่ประหารคนมากๆแต่มันมือซ้ายมือขวา
มือขวาเจ้าค่ะ
มือขวาเนี่ยมือซ้ายทำอะไร
ก็ทั้งฟันทั้งกันไปด้วยเจ้าค่ะ
ว่าดาบสองมือเนี่ยเขาใช้ปิดเล่มหนึ่ง
ค่ะ
แล้วใช้ฟันเล่มหนึ่ง ฉะนั้นการเกิดมือแต่ความจริงมือซ้ายก็หนักใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มือซ้ายก็มีความหนักสูงใช่ไหมมีการประทะดาบอะไรกันเป็นบ้าฆ่าศึก อาจจะเสียท่าดาบหักก็มือซ้ายแต่เราไม่ใช่หักมือฟันก็หัก อันนี้เป็นการทบทวนชาติเดียวคือยังเรียกว่าจกนะ จกเอาตามชอบใจ ก็ไม่ต้องไปนั่งเรียงลำดับ อายมปรุง ในสมัยหนึ่งหรือหลายสมัยเคยเกิดเป็นช้างไหม
เคยครับ
ช้างเผือกช้างพลายช้างดำช้างสีดอก เอาช้างที่ดีที่สุดช้างเผือกเคยเป็นไหม
ช้างตัวใหญ่แต่ไม่ใช่สีขาวครับแต่มีคนเลี้ยงอยู่ในโรง ใหญ่นะ
เผือกนี่ไม่ใช่ขาวทั้งตัวนะ ขาวทั้งตัวนี่มีตัวเดียวคือช้างพลายประกายแก้วของพระเจ้าพรหม ช้างเผือกนี่เขาดูเผือกเป็นจุดนะ ดูที่อื่นเหมือนกันหมดแต่มีจุดใดจุดหนึ่งเป็นการเผือกออกมาท่านเองจะเข้าใจว่าขาวทั้งตัวนะ ไม่ใช่อันนี้อะไรช้างเผือก ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะ อันนี้เขาเรียกจกภาพก็จกเอา อย่างเมื่อคืนเนี่ยเราไล่ไปไล่มาไล่ไปต้นบางจกบ้าง นี่วิธีเนี่ยดี ถ้าเราเดินไปถ้าไอ้เจอไอ้สุนัขที่เรื้อนขึ้นมาเรารังเกียจมันเรานึกพับ จิตจากพระพุทธเจ้าก่อนถ้าเราดูภาพเลยก็ได้แต่อย่าทำต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนขอถามพระองค์เคยเกิดเป็นไอ้สุนัขที่เรื้อนนี่แบบไหม ถ้าภาพมันเกิดขึ้นมาบอกไอ้นี่มันลูกหลานกูกูไม่ต้นตระกูล กูไม่รังเกียจมึงไอ้ท่านเนี่ยไอ้โรคเรื้อนกูให้มึงไว้ ใช่ไหมเชิญ
ใช่ค่ะ
เคยเป็นเปล่าวะ
เคยเจ้าค่ะ
ไม่น่าที่ภาพนี้ชอบเลี้ยงหมาพวกเดียวกันเลยให้ฆ่าเหมือนกันนะวะ นี่ถือว่าเป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณอันนี้ไม่สำคัญหรอก แต่ก็สำคัญมากนะ ที่ว่าไม่สำคัญเพราะว่ามันทนง่าย ที่ว่าสำคัญจริงๆเพราะว่าเราจะได้ดูภพต่างๆเราเคยเกิดเป็นคนไหมเคยเกิด ร่างกายนั้นเอาไปอยู่ที่ไหนล่ะ เคยเกิดเป็นคนโดยชาติก็ต้องทำมาหากิน ทรัพย์สินที่มีอยู่เวลานี้มันอยู่ที่ไหนทำไมไม่เอามา เราเคยเกิดเป็นคนมีวาสนาบารมีไหมเราเคยเกิด อย่างเจ้าสัวนะเจ้าสัวกงสุลเนี่ยเวลานั้นเขาเป็นเจ้าสัว แต่ว่าไม่ใช่เจ้าสัวคนที่ถูกผู้ที่ฟ้าข้าวนะ ใช่ไหม คนละคนนะ
ครับ
เจ้าสัวนี่ไม่ได้ถูกฆ่าพระเจ้าตากสินที่ลาที่เจ้าสละราชสมบัติก็เป็นเรื่องของการเมืองตามนี้แหละ เจ้าสัวเวลานั้นก็มาจากประเทศจีน มีทรัพย์สินมากสูบยากล้องโตๆใหญ่ๆแล้วมียาบ้องยาวๆยาวฟินนะนอนสูบนอนกินกว่าเรือจะมาถึงก็เป็นเดือน ทรัพย์สินก็มากถ้าจะนับเวลานี้มันก็ประมาณทั้ง70-80 ล้าน ใช่ไหมนิดหน่อยนะ ไง เวลานี้ไปไว้ไหน
ไม่มี
ไม่มีแล้ว นี่แล้วก็ดูตอนนี้ว่าไอ้ทรัพย์สินของโลกเนี่ยหาไว้เท่าไหร่ก็ตามที เวลาตายแล้วทำไมร่างกับผมเส้นเดียวเราก็นำไปไม่ได้ ทรัพย์สินทั้งหลายที่หาไว้เกือบตายหลง เป็นหลงมัวเมาอยู่ในทรัพย์สินทั้งหลายว่านั่นเป็นเราเป็นของเราเพิ่งสุดตายแล้วไปแบบไม่ได้สักชิ้นหนึ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนที่เมาในทรัพย์ทนองตนว่าดีเนี่ย ในไม่ช้าคนเพศนี้เมื่อเมามันก็กลายเป็น ถ้ามันเป็นงูเหลือมเฝ้าทรัพย์แต่มันยังดีถ้ามันลงนรกมันไม่เป็นงูเหลือมเฝ้าทรัพย์หรอกนะ นี่สำหรับปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณต่างๆให้ไปใช้ควบคู่กับวิปัสสนาญาณ เพื่อเราจะได้มีความเบื่อหน่ายในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและพรหมการมีขันธ์ห้า การมีทรัพย์สมบัติเราต้องมีชีวิตอยู่มันต้องมี แต่ก็อย่าหลงในทรัพย์สินถ้ามีชีวิตอยู่ไม่มีไม่ได้มันต้องหากินอย่างพระอริยเจ้าอย่างนางวิสาขาก็ดี นางวิสาขารวยที่สุดในโลกในสมัยนั้น เงินนับเป็นโกดไม่ได้ต้องทวงกันเป็นเล่มเกวียน เอากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนเล่มเกวียนว่ากันไปเลย แต่ก็ถึงท่านรวยอย่างนั้นท่านก็ยังต้องทำมาหากินเพราะชีวิตมันมีอยู่ถ้าไม่ทำกินมันหมดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็อดตาย แต่ว่าจิตใจของท่านไม่ได้ติดอยู่ ในทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นท่านอยากจะให้ใครก็ให้ ท่านใจดีจะตายไป อย่างพระไปยังท่านเลี้ยงของดีอย่างผ้าปู วิหารของท่านราคาผืนหนึ่ง มีเพื่อนของท่านผืนหนึ่งราคา500,000ตำลึงปูลงไปไม่ได้เพราะผ้านั้นราคาแพงนะ นี่เราต้องไปใช้ควบคู่กับวิปัสสนาญาณไม่ใช่ไปอวดชาวบ้านเขาถ้าอวดชาวบ้านมาอะไรลงนรกมันนั่นแหละก็นึกว่าตัวดีนะ นี่ปุพเพนิวาสานุสติญาณต่อไปก็เป็นอตีตังสญาณ การถอยหลังชาติของตัวเองเรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ ถ้ารู้เรื่อง ของคนอื่นก็เป็นอตีตังสญาณใช่ไหม มันญาณอันเดียวกันนะโยมตัวนะ รู้เรื่องของตัวเองถอยหลังเข้าไปเรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณมันก็รู้ชาติก่อน นะ ถ้ารู้เรื่องของตนเองก็ดี รู้เรื่องของสัตว์ไม่ใช่รู้เรื่องคนอื่นก็ดีรู้เรื่องของสัตว์อื่นก็ดี รู้เรื่องของสถานที่ก็ดีเขาเรียกอตีตังสญาณรู้ถอยหลังเข้าไปนะ แต่อตีตังสญาณนั้นเป็นการรู้ถอยหลังของคนอื่นแต่เมื่อกี้นี้อย่างจุตูปปาตญาณก็คล้ายคลึงกัน อันนี้สมมติว่าถ้าหากว่าจะมีคนมาถามแล้วก็ถามเลยก็ได้ อาตีตังญาณเราก็ใกล้ว่าไอ้สถานที่ที่วัดท่าซุงตั้งอยู่เวลานี้ เอาในสมัยพระพุทธกัสสป ถามพระพุทธเจ้าเลยนะ ว่าเคยเป็นที่ที่มีพระอรหันต์มาทรงตัวอยู่ที่นี่บ้างหรือเปล่า ถ้ามีขอเห็นตัวด้วย สมัยพุทธกัสสปนะ
มีเจ้าค่ะ
มีไหมมากไหม
มากเจ้าค่ะ
หลายองค์นะ ก็อยู่รวมกันคราวมากๆแล้วไปไปมามา
ไปไปมามาเจ้าค่ะ
อย่าลืมนะพระอรหันต์นี่คงไม่ใช่พวกเราอย่าเลิกพวกเราไปอรหันต์เวลานั้น
แต่
หรือใช่ในสมัยพุทธกัสสปอันแดนนี้ก็เป็นแดนหนึ่งก็ถือว่าเป็นแดนทองถูกต้อง ถ้าหากว่ามีพระอรหันต์ที่ไหนที่นั่นก็ถือว่าเป็นแดนทอง และแดนใดถ้ามีพระอรหันต์นั้นโดยมากที่นั่นไม่ค่อยขาดพระอรหันต์เพราะการเจริญพระกรรมฐานก็ทำง่าย ดูตัวอย่างเตียงที่พระนาคเสนบรรลุอรหันต์ ไอ้ที่ที่เจริญกรรมฐานนี่มีความสำคัญ ฉะนั้นเตียงที่พระนาคเสนอรหันต์พระนาคเสนอนุญาตให้พระอื่นขึ้นไปเจริญได้เวลาที่ท่านได้แล้ว เตียงนั้นเป็นเตียงที่ฝึกพระอรหันต์นับเป็นแสน เวลาไปนั่งที่อื่นมันไม่สบายขึ้นเตียงนั้นพักใจโปร่ง ใจโปร่งในการเจริญพระกรรมฐานกุฏิหลังเดียวกันนั่งกันแต่ละมุมมีอารมณ์ใจไม่เสมอกันอันนี้ต้องสังเกต บ้านแต่ละหลังนั่งในจุดนั่งในที่แดนที่บางแห่งมีอารมณ์ใจไม่เสมอกัน ฉะนั้นในที่นี้ในสมัยพระพุทธกัสสปก็ดี และก็ในสมัยสมเด็จพระสมณโคดมนี้ก็ดีก็มีพระอรหันต์มา สมัยองค์สมเด็จองค์ปัจจุบันนี้ เริ่มปรุง พระโมคคัลลากับพระมหากัสสปไม่เคยมาที่นี่บ้างเปล่า ถามพระเจ้าสิจะใช้เวลานาน
มาครับ
ถ้าถามพระเจ้าอย่าตัวเองพังมาดิ
มา
ปราณีลูก ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วที่ตรงพ่อสร้างใหม่
ตรงที่หลวงพ่อสร้าง
นี่วันที่สี่ทำได้กรรมฐาน ถูกที่ไปสร้างใหม่นั่นแหละเป็นแหล่งพิจารณา ดูดีฮะ
ครับ เป็น
เป็นแหล่งเพาะเลยตรงนั้นนะ ถ้าไม่งั้นไม่ลงทุนมาก ไม่ลงทุนแบบนั้นลงทุนชาวบ้านอยู่ขาดทุนไปโห ฉะนั้นที่ตรงนั้นจึงจะเป็นที่สำหรับสอนสังโยชน์ คนที่มาฝึกมโนยิธิได้แล้วถ้ากำลังใจดี ต้องการเป็นพระอริยเจ้าก็ไปอยู่แดนโน้นแดนโน้นยังให้มีโอกาสอยู่ได้1 เดือน แต่ว่าต้องใช้จ่ายเองอย่างพระเพื่อหากินเองนะเลี้ยงไม่ไหวเลยทั้งข้าวมันแพงน้ำตาลเขาก็กิโล20 บาทกว่าเนี่ย ใช่ไหม ใครก็อยากดีเขาก็กล้าลงทุนใช่ไหมบ้านไม่ต้องเช่าถ้าข้าวซื้อเองก็หมดเรื่องใช่ไหมดีไม่ดีไม่บางแห่งก็เอาทั้งบ้านก็เช่าข้าวก็ซื้ออันนั้นเป็นแหล่งถูกต้องนะ เหตุการณ์นี้มันก็เก่งว่าวันที่สี่นะ วันที่สี่สามารถทำได้อย่างนี้ก็ดีมากคือเพื่อนผมที่แม่สมปรารถนานี้
เจ้าค่ะ
แม่คุมอยู่หรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
แม่กับย่าปู่ที่ อยู่ข้างหลังก็เป็นแถวหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ก็มีกุญซืออยู่ข้างหลัง ก็ต้องอาศัยบารมีท่านเราจะรู้เองไม่ได้นะ
เจ้าค่ะ
ไอ้นี่เป็นอตีตังสญาณนะญาณในอดีตก็ถอยหลังแบบนี้ถ้าถอยหลังเข้าไปเป็นเรื่องคนอื่น อันนี้ถ้าเราจะไปที่ไหนเมื่อสมัยหลวงพ่อเดินธุดงค์ เดินจากที่นี่แล้วไปปักกลดที่โน่น ตอนเย็นปักกลดเสร็จอาบน้ำอาบท่าเสร็จหลวงพ่อปานส่งกระดาษให้คนละแผ่น ไปนั่งโคนต้นไม้คนละต้นอย่าใกล้กันให้เขียนรายงานมา ว่าจากที่ออกจากที่เดินจนถึงที่นี้ผ่านที่สำคัญอะไรบ้าง มีบุคคลสำคัญผ่านที่ผ่านมามีบุคคลสำคัญไหมมีพระสำคัญไหมเห็นไหมท่านเล่นแบบนี้นะ อันนี้เป็นอตีตังสญาณถอยหลังเข้าไป นี่ต่อไปนี้ก็เป็นอนาคตังสญาณ อนาคตังสญาณนี่เป็นเรื่องของอนาคตข้างหน้าของเราก็ได้ของเขาก็ได้ ใช่ไหม นี่เราเอาของเขามันก็ขาดทุนเชิญ
เจ้าค่ะ
เล่นของเราก่อนดีกว่าไง ซื้อลอตเตอรี่ให้ชาวบ้านถูกก่อนมันก็ไม่ใช่นักเลง นะให้โยมลง เอาของเราเชิญ เวลานี้เป็นปัจจุบันสญาณจะไม่พูด
เจ้าค่ะ
นะ เพราะญาณนี้ยังไม่ถึง อนาคตังสญาณหมายถึงการอนาคต ที่เกาะพระพุทธเจ้าไว้นะ
เจ้าค่ะ
อย่าปล่อยลอยมาแค่ลมเองไม่ได้นะ ตั้งแต่บัดนี้ไปเวลานี้จิตใจของบรรดาพวกเรา มีจิตมุ่งมั่นหวังพระนิพพานเป็นอารมณ์ และกำลังใจที่หวังพระนิพพานเป็นอารมณ์นั้นก็เอากันจริงๆด้วย ที่เราจะเห็นได้ว่าทุกคนเสียสละความสุขชีวิตเป็นเลือดเนื้อแม้แต่การงาน ออกจากบ้านนั้นเป็นทรัพย์สินที่มีความสำคัญมาปฏิบัติธรรมมาช่วยงานสาธารณประโยชน์ เราทำวันนี้ไม่ได้เห็นแก่ตัวเลยเห็นจุดอย่างเดียวคือสาธารณประโยชน์ระหว่างพระนิพพาน ไอ้จิตดวงนี้องค์สมเด็จพระจิตมารท่านก็บอกว่าเป็นจิตที่ดี ตอนนี้ไปก็ทูลถามองค์สมเด็จพระชินสีห์ ว่าถ้าพระพุทธเจ้ามีความปรารถนาดีอย่างนี้ก็หวังพระนิพพาน แต่ว่าชีวิตของคนนี่มันไม่แน่ มันก็มีสภาพแปรผันเมื่อดินฟ้าอากาศเหมือนกัน ฤดูแล้งบางทีก็ฝนตกแทนแดด ฤดูฝนบางทีก็แดดแทนฝนที่มันไม่แน่นอนนัก นี่อยากก็ทูลถามองค์สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าข้าพเจ้าจะสิ้นอายุขัย กำลังใจข้าพเจ้าจะมีโอกาสเข้าถึงอรหัตผล ตอนที่ตนมีจิตจะพ้นร่างไหม รวมความตั้งนี้ไปถึงเมื่อเวลาที่ถึงจะถึงวันตาย อีวันที่มันจะตายได้ก่อนหน้าวันตายสักวันสองวันเราจะถึงอรหัตผลไหม
ถึงเจ้าค่ะ
ถึงแล้ว แก่ไหม
แก่แต่ว่า ยังแข็งแรงอยู่
ใช่ไม่เอาละแข็งแรงก็ไม่เอาเอาแก่หรือไม่แก่ก็อายุมากไหม
เจ้าค่ะ
อายุมากใช่ไหม
อายุมากเจ้าค่ะ
อายุมากนะนี่ถึงอรหัตผลนะ
เจ้าค่ะ
ก็เป็นนั้นว่าตอนนี้ก็กราบทูลถามอีกว่าเรื่องหนึ่งอย่างเราคุยกับปราณีก็คือนี่นะ ทูลถามอีกตอนหนึ่งว่าก่อนที่ข้าพเจ้าจะต้องสิ้นลมปราณ อาการป่วยเมื่อมีเข้ามาถึงทุกขเวทนามันครอบงำมาก อยากจะกราบทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าว่าเวลานั้นทุกขเวทนามันจะเบียดเบียนหนักจนกระทั่งทรงกำลังใจไม่ค่อยอยู่มีไหม ทรงอารมณ์ไว้ก่อน รีบจบ
ทรงพระนิพพานนะเจ้าค่ะ
ใจจิตจะเป็นความอารมณ์ตั้งอารมณ์ไว้ก่อนนี่มีเป็นด้านเพชร
เจ้าค่ะ